ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับหัวข้อในวันนี้เป็นวิธีแบบง่ายๆในทุกวันแต่ทำแล้วร่ำรวยจริง โดยก่อนจะลุกออกจากที่นอนให้ตั้งจิตให้มั่น แล้วกล่าวสั้นๆตามนี้ เคล็ดวิชานี้ครูบาอาจารย์ท่านเมตตาสอนมา และพิสูจน์แล้วว่าดีจริง ก็ขอให้พิจารณากัน เพราะง่ายมากๆ แต่ได้ผลมากแน่นอน เริ่มจากก่อนที่จะลุกจากที่นอนในตอนเช้า เมื่อตื่นแล้วให้นอนอยู่บนที่นอนก่อน ให้ทำใจให้นิ่งๆ เมื่อได้สตินิ่งดีแล้ว ให้กล่าวในใจว่า ข้าพเจ้า ชื่อ ขอให้อโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย คนใกล้ตัว สัตว์ใกล้ตัว เทวดาใกล้ตัว สรรพสัตว์ สรรพวิญญาณทั้งหลาย ญาติก็ดี ไม่ใช่ญาติก็ดี ในทุกกรรมที่เกิดขึ้น ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบัน และขออโหสิกรรมต่อท่านทั้งหลาย ไว้พร้อมกันในที่นี้ เพียงกล่าวแบบตั้งใจจริงแค่นี้สั้นๆ ในทุกวันท่านก็ได้สร้างอภัยทานเป็นบุญใหญ่ในฝ่ายทานแล้ว แต่ใจท่านต้องให้อภัยเขาจริงๆ ไม่ได้พูดเพื่อเอาเคล็ด พูดออกมาจากใจจริงๆ เพื่อลดกรรมบางกรรม ก่อนจะสร้างบุญต่อไป หลังจากนี้ให้ตั้งอารมณ์ปกติ ทำกิจวัตรประจำวันต่อไป หลังจากล้างหน้าสติเข้าที่แล้ว ให้เริ่มสร้างบุญใหญ่ประจำวันหนุนชีวิต ซึ่งจะได้ครบทั้งมหาทาน ทั้งวัตถุทาน ธรรมทาน อภัยทาน ศีล ภาวนา เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ไม่มีเวลาไปใส่บาตรในตอนเช้า สำหรับคนที่ใส่บาตรทุกวันแล้ว ก็ทำได้เช่นกัน การทำแบบนี้นั้นไม่จำกัดเวลาว่าจะทำตอนไหนแต่ถ้าในตอนเช้าก่อนจะเริ่มภารกิจทำงานประจำวันจะดีมาก เพราะเป็นการเริ่มต้นที่ดีในทุกๆเช้า จิตใจก็จะอิ่มเอิบผ่องใสไปด้วยบุญ วิธีการมีดังนี้ หนึ่ง หากระปุกออมสินหรือบาตรพลาสติกเล็กๆ บาตรแบบนี้ที่ร้านสังฆทานต่างๆก็จะมีขาย หรือภาชนะที่สะดวกในการหยอดเงิน ให้เอาบาตรหรือภาชนะนั้นนำมาวางไว้บนหิ้งพระสำหรับคนที่อยู่คอนโดหรืออพาร์ตเมนต์ ถ้าไม่มีหิ้งพระจริงๆ ให้หารูปถ่ายของพระพุทธรูปที่เรานับถือมาติดไว้ที่ฝาผนังก็ได้ หรือถ้าไม่มีรูปพระจริงๆ ให้เอาบาตรหรือภาชนะนั้นวางไว้ที่สูงหรือบนโต๊ะทำงานก็ได้ เดี๋ยวนี้คนยุคใหม่เขาไหว้พระสวดมนต์ที่หน้าคอมพิวเตอร์มาก รวมถึงการโอนเงินทำบุญผ่านบัญชีธนาคารถึงวัดหรือพระสงฆ์ที่ท่านบอกบุญมา ซึ่งเป็นการดีมากได้บุญกุศลเช่นกัน สอง ให้นำเงินที่ตั้งใจจะใส่บาตรแต่ไม่มีเวลาจะไป เตรียมเอาไว้ ตั้งสมาธิให้นิ่ง ถ้าไม่มีรูปพระ หิ้งพระที่บ้านให้นึกถึงพระพุทธรูปที่เราเคารพเช่น หลวงพ่อพระพุทธชินราช หลวงพ่อโสธร พระจักรพรรดิ หรือถ้านึกไม่ออกจริงๆ ก็ให้นึกถึงพระอริยสงฆ์ที่เราเคารพ เช่น หลวงปู่ทวด สมเด็จโต หลวงพ่อปาน หลับตานึกถึงท่าน ถ้ายังนึกไม่ออกอีก ให้นึกถึงพ่อแม่ก็ใช้ได้ แล้วพนมมือเริ่มจะสวดมนต์ เริ่มจากอัญเชิญเทวดา ซึ่งจะเป็นการดีมากที่เราได้อัญเชิญพรหมเทพเทวดาทั้งหลาย ให้ท่านมาร่วมอนุโมทนา และรับบุญที่เราจะทำในวันนี้ อยากจะเรียนให้ทราบตามที่ครูบาอาจารย์ท่านเมตตาสอนมา ให้รู้โดยทั่วกันไป ก่อนที่เราจะไหว้พระสวดมนต์ ทำสมาธิ หรือสร้างบุญทุกครั้งนั้น ควรที่จะอัญเชิญเทพเทวดาทั้งหลาย มาร่วมเป็นพยานให้เรา ทั้งนี้เพื่อป้องกันเราให้พ้นจากอุปสรรคปัญหาความยุ่งยากทั้งหลาย และให้ท่านทั้งหลายมาร่วมอนุโมทนาบุญกับเราด้วย นอกจากเหล่าพรหมเทพเทวดาท่านจะมาพร้อมกันแล้ว ก็ยังมีพวกบรรดาบริวารของท่าน พวกผี ดวงจิตวิญญาณเร่ร่อนทั้งหลาย มาร่วมโมทนาบุญอีกด้วย เพราะนอกจากการทำบุญทำทานกราบไหว้พระทำสมาธิตามปกติแล้ว ในตอนอธิษฐานจิตอุทิศบุญแผ่เมตตาในตอนท้าย เราก็ได้เมตตาเผื่อแผ่บุญกุศล ไปถึงสรรพสัตว์สรรพวิญญาณทั้งสามโลก โดยไม่มีประมาณอีกด้วย ซึ่งมีหลายคนบอกว่าเมื่ออัญเชิญพรหมเทพเทวดา พวกผีก็จะมาด้วย เขาบอกว่าไม่ต้องกลัวเรื่องผีเรื่องดวงวิญญาณพวกนี้ เพราะพวกนี้เขามาดี มาร่วมบุญมาขอส่วนบุญ ยิ่งทำให้เราได้บุญมากขึ้น บ้านไหนหรือร้านค้าไหนสวดมนต์เป็นประจำ ถึงจะไม่สวดอัญเชิญพรหมเทพเทวดา หรือชุมนุมเทวดา แต่รับรองท่านมาเองแน่นอน เพราะที่ไหนเมื่อใดที่มีการสร้างบุญกุศล ท่านจะรู้ด้วยตัวของท่านเอง ที่มีจิตละเอียดอยู่แล้ว อย่างน้อยก็เทพเทวดาอารักษ์ส่วนหนึ่งที่ปกป้องดูแลสถานที่ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือน ร้านค้าที่ทำงาน ท่านต้องมาร่วมบุญด้วย ซึ่งเมื่อท่านมาร่วมสวดมนต์ร่วมอนุโมทนาบุญแล้ว ท่านก็จะมาปกปักรักษาคนที่สร้างบุญ รวมถึงสถานที่นั้นด้วย ยิ่งบ้านไหนไหว้พระสวดมนต์เป็นประจำ มีพระพุทธรูป เทวดาก็จะมากราบไหว้ และรักษาพระพุทธรูปด้วย ทำให้พระพุทธรูปองค์นั้นๆศักดิ์สิทธิ์ ยิ่งพระพุทธรูปองค์ไหนคนกราบไหว้บูชาเยอะ ก็ยิ่งมีความศักดิ์สิทธิ์ เพราะเทวดามารักษาเยอะ เรื่องนี้ครูบาอาจารย์ท่านทราบดี จึงได้บอกว่าเวลาจะสร้างบุญกุศลใดๆ ให้สวดบทชุมนุมเทวดา เพื่ออัญเชิญท่านมาร่วมด้วยทุกครั้ง บทสวดมนต์ชุมนุมเทวดา เป็นบทสวดมนต์เพื่ออัญเชิญเทวดามาฟังธรรมของพระพุทธองค์ แต่ถ้าท่านรู้คำแปลแล้วจะเห็นว่าไม่เฉพาะเทวดาเท่านั้น จริงๆแล้วเป็นการประกาศเชิญให้ผู้สนใจเข้ามาฟังธรรมของพระพุทธองค์และบทสวดนี้ตอนขึ้นต้นจะเป็นการเตือนให้ผู้สวดระลึกอยู่เสมอว่าต้องประกอบด้วยเมตตาจิต มีสมาธิไม่ฟุ้งซ่านนั่นเอง ซึ่งถือว่าเป็นการสร้างธรรมทานพร้อมกันไปในครั้งเดียว จากนั้นก็เริ่มสวดมนต์ ขอให้สวดบูชาพระรัตนตรัย สมาทานศีล อาราธนาศีลห้าหรือแปดเสียก่อน เพื่อให้ตนบริสุทธิ์ไปตามจริตตนชอบบทไหนก็สวดบทนั้น ระหว่างที่เราเริ่มตั้งนะโม ก็ให้เรานำเงินที่เตรียมไว้ จบเอาไว้ในมือ จะกี่บาทก็ได้ ห้าบาทสิบบาทหรือยี่สิบบาท หรือจะมากกว่านั้นตามแต่ศรัทธา จากนั้นก็เริ่มสวดบทต่อไป เมื่อสวดมนต์เสร็จ จากนั้นให้เราเอาเงินที่จบไว้ในมือ ใส่เงินลงไปในภาชนะที่เตรียมไว้ที่หิ้งพระ หรือโต๊ะหมู่บูชา หรือหน้าพระพุทธรูป ในขณะที่ใส่ให้นึกถึงภาพว่าตนเองกำลังใส่บาตรให้กับพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระอรหันตเจ้า พระศิวลี พระอุปคุต พระสังกัจจาย หรือพระสงฆ์ที่ท่านเคารพ เมื่อมีเวลาว่างให้เอาเงินนั้นไปทำบุญที่วัด เขียนหน้าซองว่า ถวายเป็นค่าภัตตาหาร เป็นสังฆทาน เป็นค่าน้ำค่าไฟ ทำหนังสือธรรมทาน ซื้อโลงศพอะไรก็ได้ ที่พระสงฆ์ท่านเชื้อเชิญให้สร้างบุญ สำหรับท่านที่จะสวดเพิ่มเติมคาถาหรือบทสวดใด ก็ขอให้ท่านเลือกสวดได้ตามใจที่ท่านปรารถนาได้เลย เพราะบทสวดนั้นดีทุกบทแน่นอน ที่ลงคำแปลบางบทไว้ เพื่อท่านจะได้เข้าถึงธรรมมากขึ้น บุญจะมากขึ้น ขอให้ตั้งใจจริงก็จะเห็นผลจริงเช่นกัน จนสมควรแก่เวลาสวดมนต์เสร็จ ควรทำสมาธิต่อและออกจากสมาธิ ก็ขอให้ทำใจให้อภัย ให้อโหสิกรรม กับเจ้ากรรมนายเวร คนที่ทำให้เราขุ่นข้องหมองใจ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม สัตว์ก็ตามอีกครั้ง เมื่อให้อโหสิกรรมเสร็จแล้ว ให้อธิษฐานจิตดังนี้ ตัวอย่างการอุทิศบุญประจำวันหลังสวดมนต์ ข้าพเจ้า ชื่อของเราถ้ามีการเปลี่ยนชื่อให้บอกทั้งชื่อเก่าชื่อใหม่แต่ถ้าเปลี่ยนมาหลายครั้งจนจำไม่ได้ให้ใช้ชื่อเก่า ขออุทิศบุญที่เกิดจากการทำทานศีลภาวนาที่สำเร็จแล้วในวันนี้และที่เคยทำมาในอดีตชาติรวมถึงที่จะมีขึ้นในปัจจุบันเป็นมหาทานมหากุศลขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาถวายและมีส่วนร่วมในพระบุญบารมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ตั้งแต่องค์ปฐมจนถึงองค์ปัจจุบัน พระปัจเจกพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระอรหันตเจ้าพระอริยสงฆ์พระมหาโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์ เพื่อโมทนาพระคุณความดีของครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ทุกองค์ทุกท่านจนถึงที่สุด อุทิศแด่พรหมเทพเทวดาทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลพรหมเทพเทวดาที่ปกป้องดูแลประเทศไทยและพระมหากษัตริย์แห่งแผ่นดินสยามทุกพระองค์เทวดาประจำตัวข้าพเจ้าเทวดาที่รักษาเคหสถานและกิจการการค้าณบ้านเลขที่ สถานที่ตั้งบ้านและร้านค้ากิจการของเรา ดวงพระวิญญาณท่านผู้มีพระคุณต่อแผ่นดินบรรพบุรุษพ่อแม่ปู่ย่าตายายผู้มีพระคุณญาติก็ดีไม่ใช่ญาติก็ดีเหล่าสรรพสัตว์เหล่าสรรพวิญญาณทั้งหลาย อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเทวดาใกล้ตัวคนใกล้ตัวสัตว์ใกล้ตัวโดยเฉพาะเจ้ากรรมนายเวรที่มาขัดขวางทางกุศลทั้งปวงในขณะนี้ขอให้ท่านมาร่วมโมทนาและโปรดรับบุญกุศลที่เกิดขึ้นนี้หากท่านพอใจยินดีในบุญกุศลที่เกิดขึ้นนี้ขอให้ท่านให้อโหสิกรรมและถอนตัวจากอุปสรรคต่างๆที่ท่านทำให้เกิดขึ้นทั้งปวงและข้าพเจ้าให้อโหสิกรรมต่อท่านขอถอนคำสาปแช่งคาถาเวทมนต์ที่อาจจะเคยกระทำกับท่านทั้งปวงขอให้หมดสิ้นเวรกรรมทั้งปวงต่อกันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป หากท่านไม่สามารถมารับได้ ขอเมตตาจากท่านท้าวยมราช นายนิรยบาล แม่พระธรณี ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ โปรดมาเป็นสักขีพยานในการสร้างบุญในครั้งนี้ และขอเมตตาฝากบุญกุศลนี้ไว้กับท่าน เมื่อเจ้ากรรมนายเวรถึงเวลาอยู่ในภพภูมิที่รับได้ โปรดเมตตาส่งบุญให้ด้วย ขออานิสงส์ผลบุญนี้จงเป็นพลปัจจัยให้ข้าพเจ้า หรือผู้อื่นกรณีอุทิศให้ผู้อื่น ปรารถนาสิ่งใดก็ให้ว่าไปโดยต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม อาทิเพื่อความสำเร็จต่างๆ ให้ธุรกิจการงานราบรื่น มีผลกำไรดี ให้คิดดี พูดดี ทำดีต่อกัน สนับสนุนกัน ขอให้หายเจ็บไข้ได้ป่วย ให้พ้นจากภาวะทุกข์ทั้งหลาย ปัญหาอุปสรรคทั้งหลายที่เป็นอยู่ ต้องระบุบอกรายละเอียด นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทิน คำอุทิศบุญนี้พยายามนึกถึงท่านที่เราจะอุทิศให้ให้ได้ ถ้าจำไม่ได้ให้พูดแบบที่เราถนัดง่ายๆ มาจากใจจริงๆ หรือสะดวกที่จะถ่ายเอกสารคัดลอกเอาไว้ส่วนตัว วางไว้ที่หิ้งพระ หรือที่สะดวกในการนำมาใช้ในทุกวัน จะแบบไหนก็พิจารณากันเอง แต่ขอให้อุทิศทุกครั้งที่สร้างบุญ น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุสำหรับผู้ที่ได้จัดทำเรียบเรียงเนื้อหาข้อมูลดีๆแบบนี้ มาเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทาน ให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน สำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรม ขอขอบพระคุณค่ะ